สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr นะครับคือวันนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไปบอกว่าอนิเมะเรื่องนั้นไม่ดังเรื่องนี้ไม่ดังนะครับผมแต่ผมก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบ ผมสื่อไปผิดเองแหละเออผมพูดผิดแหละ แล้วผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับแต่มันก็แก้ไขไม่หมดอยู่ดีนั่นแหละนะครับ คือผมจะพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าอนิเมะ ทุกเรื่องนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะครับถึงจะดังขนาดไหนก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่าอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยจะต้องรู้จักกันทุกคนนะรอบหน้านะครับผมจะไม่พูดแล้วนะครับว่าไอ้อนิเมะเรื่องนี้ไม่ดังนะเรื่องนั้นดังมากอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงจะดังหรือไม่ดังเนี่ย มันก็มีคนรู้จักอยู่ดีเว้ยจะมากจะน้อยอันนี้มันแล้วแต่นะครับอนิเมะดังเนี่ยก็หมายความว่าคนเนี่ยรู้จักเยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องรู้จักทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันนี้ก็ ต้องใจเย็นๆนะครับเวลาจะเม้นอะไรแต่ว่าคือถ้าผมผิดเนี่ยผมก็ยอมรับผิดจริงๆเว้ย แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับคือผมเป็นคนพูดไม่เก่งอยู่แล้วอะถ้าใครติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าผมแบบพูดไม่เก่งจริงๆเว้ยพูดผิดบ่อยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เขียนเตือนแล้วก็บอกกันดีกว่านะครับว่าแบบ เออพี่พูดผิดนะเรื่องนี้อาจจะดังมากอะไรเงี้ยบอกบอกงี้ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าแบบ เออมาเขียนแบบอะไรเงี้ยแทงใจคือผมเป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟอะเข้าใจว่าผมเป็นคนที่แบบเออถ้าใครไม่ถูกใจตรงไหนผมจะแก้ให้ไวที่สุดนะครับแต่ว่า ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมแค่ต้องการจะบอกว่าผมพูดไม่เก่งเว้ยแค่นั้นเองผมพูดไม่เก่งแล้วผมก็พูดผิดเว้ยแต่ว่า คือผมอาจจะสื่ออีกแบบหนึ่งเว้ยไททันอ่ะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดังมันดังเว้ยผมก็บอกอยู่ว่าอนิเมะต่อไปมันก็ต้องไม่ดังอ่ะเพราะหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหมายความว่าไอ้เรื่องนี้มันดังเว้ยเพราะผมผมพูดผิดเฉยๆแหละเออเป็นโคโลโบดังไม่ดังดังไม่ดังแล้วก็ ดังต่อไปก็ต้องไม่ดังฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคโลโบหน้าเนี่ยจะต้องเป็นอนิเมะที่ไม่ดังมากนะ คืออนิเมะต่อไปมันต้องไม่ดังเข้าใจปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นชินจังมันก็ดังแหละเออผมก็เลยรู้สึกว่าเออ เราเปลี่ยนคำพูดดีกว่าต้องแบบเก่าไม่เก่ากับใหม่ดีกว่าเอออนิเมะรุ่นพ่อกับอนิเมะใหม่อ่ะเออผมอยากใช้คำพูดนี้มากกว่านะ คือไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีดราม่าอีกนะครับผม คือผมเป็นคนพูดผิดจริงๆเว้ยแล้วก็สลามฮะ คือบางคนไม่เข้าใจเว้ยว่าเออสลามอ่ะมันคือผมอาจจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยพี่บอกว่ามันไม่ดังหรือเปล่าผมไปพูดว่ารู้จักเฉพาะในกลุ่มซึ่งผมก็พูดไม่ไม่ได้พูดผิดเลยนะ
กับไดมาชิก็เป็นสลามครับซึ่งเป็นอนิเมะที่ ดังมากครับผมนะ
สื่อความหมายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่มันดังเว้ยก็รู้จักเฉพาะในกลุ่มอะผมไม่รู้จะใช้คำไหนอะก็รู้จักเฉพาะในกลุ่มไงแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ย เออไอ้เรื่องนี้มันดังอยู่นะก็รู้จักเฉพาะในกลุ่มไง ก็ก็ดังอะเออผมก็อาจจะพูดผิดไปสื่อไม่ถูกต้องเลยครับผม